ดอกแรก เห็ดลังแหลนะคะ สวยงามมาก ดอกแดงสวยๆเลยจ้ะ ดอกแดงนะคะ สองดอกงามๆนี่ดอกน้อย อันนี้ดอกใหญ่ ประเภทเดียวกันกับเห็ดหลังแหล่ ยังงามอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะต้องหาเคลียร์เบิ่งหมู่เพิ่นเพราะว่าตรงนี้เพิ่นออกหลายเนาะ อะไร โอ้ยเห็ดหยัง เห็ดเผิ่ง ไม่รู้เผิ่งยังเผิ่งเหลืองบ่ โอ้ยงามแฮง สวยงามมาก ตะมุตะมิ อ้อนี่ อุ้ย วันว่าเห็ดดิน โอ้ยเพิ่นมีไข่ อุ้ยน่าจะเป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่อุ้ยขาหัก อุ้ยเสียดายเด้หอมห่วยๆ อุ้ยสะโพกยางผ่านมา ยางผ่านมามันมีกลิ่นหอม เออว่าแต่หอมในตะกร้าเจ้าของมันแท้ระวัง ตั้งเขาจนเถื่อนอยู่เอาเดี๋ยวสิเบิ่งสิหาหมู่เพิ่นก่อนค่ะ นี่ค่ะ ผลงานหนึ่งชั่วโมง ในทางไปหาเห็ดกลับมา แวดเงินไผนี่ เงินไผมาเอาเด้ออยู่ข้างทางนี่